เคลียร์กันให้ชัดเลยแผลหน้าอกของลูฟี่ใครเป็นคนทำนะครับ สวัสดีมาพบกับช่องสปอยวันพีชอีกครั้งนะครับผม ก็สวัสดีชาวแฟนวันพีชทุกๆคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเผยใครเป็นคนทำแผลหน้าอกของลูฟี่กันนะครับ เรื่องเลยนะครับผม ที่คนมักจะเข้าใจผิดครับ ผมก็เข้าใจนะครับว่าจะเข้าใจผิดกัน เพราะว่าการ์ตูนมีมาพันกว่าตอนแล้วนะครับผม ทั้งอนิเมะนะครับ บางคนก็ไม่ได้ดูบางคนก็ได้ดูนะครับ มันก็จะสับสนกันนะ เพราะเห็นหลายคนหลายเพจนะครับ เป็น พูดคุยดราม่ากันนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เผยข้อสงสัยนะครับว่าแผลกลางหน้าอกของลูฟี่ ใครเป็นคนทำนะครับ เป็นโซโลหรืออาคาอินุนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปเข้าเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เข้าใจผิดไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าเป็นตอนเสริมขึ้นมานะครับ ในอนิเมะในเรื่องวันพีช ต้องขออธิบายก่อนละกันครับ คือหลายคนเข้าใจผิดว่าอนิเมะของวันพีชนั่นอาจารย์โอดะเป็นคนทำแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ การ์ตูนอนิเมะของวันพีชผู้เขียนหรือวาดการ์ตูนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำเสมอไปนะครับ ซึ่งอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าผู้เขียนขี้เกียจนะครับ มันไม่ใช่นะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับ อาจารย์โอดะเป็นคนวาดภาพนะครับ แต่อีกสายงานหนึ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ เป็นการ์ตูนอนิเมะนะครับ อีกสายงานหนึ่งเขาเป็นคนทำนะครับ ไม่ใช่อาจารย์โอดะนะครับ แผลของกลางเอิกลูฟี่นะครับ เป็นของโซโลฟันก็จริงนะครับ แต่มันเป็นตอนของอนิเมะนะครับ แต่เนื้อเรื่องของจริงนะครับ เป็นอาคาอินุนะครับ เป็นบาดแผลของไหม้ของอาคาอินุนะครับ เป็นคนทำนะครับ มันคนละฉากกันเลยนะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากช่องด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ ชอบคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ